คุณทำอะไรอ่ะ อะไรวะ
ไอ้นี่เลยค่ะคุณตำรวจไอ้นี่แหละขโมยกระเป๋าตังค์ฉันค่ะ
ไม่จริงนะครับคุณตำรวจเขามาโยนให้ผมเองอ่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวหน่อยนะครับ
คุณตำรวจลองเช็คดูนะคะในนี้มีบัตรประชาชนฉันอยู่ค่ะ
ถูกต้องครับ เป็นกระเป๋าของเขาจริงๆครับ
ผมไม่ได้ขโมยนะครับคุณตำรวจผู้หญิงคนนี้เขาโกหกนะครับ
ว้าย ตายละคุณตำรวจคะตอนแรกที่ฉันมาเนี่ยตังค์เต็มกระเป๋าเลยนะคะตอนนี้ตังค์หายไปหมดเลยอะค่ะ นี่แน่เลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นตังค์ของฉันนะคะ
ไม่จริงนะครับนี่เป็นเงินผมจากการเล่นกีตาร์นะครับคุณตำรวจ
ไม่จริงหรอกมั้งครับคุณ ใครจะเอาเงินแม่คุณเยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นเงินของคุณผู้หญิงจริง เก็บไปได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย คุณนี่มันขโมยชัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าคุณผู้หญิงว่าง ไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ด้วยนะครับ
คือฉันไม่ว่างอะค่ะฉันรีบไปขึ้นเครื่องแต่ขอบคุณมากเลยนะคะคุณตำรวจขอตัวก่อนค่ะ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนนี่
เฮ้ย ดีนะครับที่คุณผู้หญิงเขาไม่ว่าง ถ้าเขาว่างขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับคุณ
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะคุณตำรวจ
ผมขอตัวนะครับ
อะไรเนี่ยคุณตำรวจ พลอยคิดว่ายังไงเรื่องที่พัดเล่าให้ฟังอ่ะ
อืม พลอยว่าสองคนนั้นน่ะต้องร่วมมือกันแน่เลย
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นไงที่พัดเล่าให้ฟังอ่ะ นี่คุณทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
พัด ใจเย็นก่อนนะ
แหมสุดหล่อเจอกันอีกแล้วนะเนี่ย
คุณทำแบบนี้ทำไม ผมจะไปบอกตำรวจว่าคุณขโมยเงินผมไป
ตายละ นี่ดูจากการแต่งตัวและหน้าตาของคุณพี่เนี่ยดูเป็นหัวขโมยที่จะขโมยเงินนักดนตรีข้างทางเหรอจ๊ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อ่ะ คุณพี่คืนเงินให้แล้วก็ขอโทษเรื่องเมื่อเช้าด้วยละกันนะจ๊ะ
ผมจะไปบอกตำรวจว่าเรื่องทั้งหมดคุณวางแผนไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะใจเย็นก่อน คุณพี่เนี่ยมีข้อเสนอดีๆมาให้ข้อเสนอนี้ก็คือคุณพี่เนี่ยจะชักชวนน้องไปเป็นนักดนตรีมืออาชีพสนใจไหมจ๊ะ
ที่คุณพูดมา จริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ แล้วคุณพี่เนี่ยก็ขอเลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษน้องสองคนด้วยละกัน
ไม่เป็นไรอะค่ะ
คุณพี่รู้นะว่าพวกน้องเนี่ยไม่เคยเข้าไปนั่งกินอาหารในห้อง VIP เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวพวกน้องสองคนเนี่ยเข้าไปนั่งที่ห้อง VIP แล้วไปคุยข้อเสนอด้วยกัน คุณพี่รับรองเลยนะว่าน้องสองคนเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆเลย
พัด พลอยว่า เรากลับกันเถอะ พลอยไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เลยอะ
เราลองไปฟังข้อเสนอกันก่อนก็ได้นี่พลอย ไม่เห็นมีอะไรเสียหายเลย แล้ว ค่าข้าวทั้งหมดพี่เป็นคนจ่ายให้เหรอครับ
แน่นอนอยู่แล้วสิ เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง ยังไงตามพี่มาเลยนะ
ฟังก่อนก็ได้
นี่นะจ๊ะเมนู เดี๋ยวสั่งอะไรก็สั่งเลยนะ เดี๋ยวคุณพี่เลี้ยงเอง
ผมชื่อพัดนะครับ ส่วนนี่พลอยแฟนผมครับ
ฉันไม่เข้าใจอะค่ะ ว่าทำไมคุณถึงเลี้ยงอาหารพวกเรา
เพราะว่าคุณพี่เนี่ยเป็นเศรษฐีน่ะ
ค่ะ
ล้อเล่น งานของพี่เนี่ยคือการเฟ้นหาคนที่มีความสามารถ แล้วก็หยิบยื่นโอกาสให้เขา และคุณพี่เล็งเห็นว่าน้องพัดเนี่ยมีความสามารถทั้งดีดกีตาร์เก่ง แล้วก็ร้องเพลงเพราะ คุณพี่ก็เลยอยากจะหยิบยื่นโอกาสให้อะจ้ะ
ด้วยการ หลอกเอาเงินเขามาเนี่ยนะ
แหมน้องพลอย อย่าพูดแบบนั้นสิ อันนี้เนี่ยมันคือการทดสอบว่าคุณน้องพัดเนี่ยจะมีดีกรีการเป็นศิลปินอยู่ในตัวหรือเปล่า
จริงเหรอครับพี่ ผมเป็นศิลปินได้จริงๆใช่ไหมครับ
ได้สิ นี่ทำไมจะเป็นศิลปินไม่ได้ล่ะ ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยคุณพี่ไม่มานั่งเสียเวลาอยู่ตรงนี้หรอกจ้ะ นี่พี่นึกไม่ออกเลยนะว่าถ้าน้องได้เป็นศิลปินแล้วเนี่ย เงินทองจะไหลมาเทมาเยอะขนาดไหน ถ้ามีพี่ดูแลเป็นผู้จัดการให้อ่ะ เอางี้ อันนี้อ่ะคือนามบัตรพี่เอง เอาไปได้เลย ถ้าอยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย โทรหาพี่ได้24 ชั่วโมงเลยนะ
นี่มันหลอกกันชัดๆอะ
น้องพลอยจ๊ะ ดูสิคะ คุณพี่ใส่แบรนด์เนมทั้งตัว ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าตลาดนัดแบบน้องพลอยนะคะ
ถ้างั้นพลอยไปห้องน้ำก่อนนะ
ผมว่าเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าครับพี่
สนใจแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ชนแก้ว ฉันว่าเธอควรกลับไปได้แล้วนะ ที่นี่เนี่ย ไม่เหมาะกับคนแบบเธอหรอก ปล่อยให้แฟนเธอไปมีอนาคตที่ดีเถอะ
ฉันว่า คุณหยุดปั่นหัวแฟนฉันเถอะค่ะ พัดเขาไม่ใช่คนโง่ ที่จะยอมให้คุณหลอกง่ายๆ พัด พลอยอยากกลับบ้านอ่ะเรากลับบ้านเถอะนะ
เอ้า ทำไมอะพลอย
พัดฟังพลอยก็พอแล้วเราต้องกลับบ้านตอนนี้
เฮ้ย พลอยอย่าทำตัวมีปัญหาได้ปะ
แล้วทำไมพัดต้องฟังคนอื่นด้วยอ่ะเขาเคยหลอกพัดมาแล้วนี่พัดจำไม่ได้หรอ
แต่นี่มันเป็นโอกาสของพัดเลยนะพลอย พัดกำลังจะดังเลยนะ หรือว่าพลอยหึงพัด ไม่ต้องหึงอะไรหรอก พัดไม่ได้ชอบเขานะ
พลอยว่า พัดเมามากแล้วอะ กลับบ้านเถอะนะอย่าทำแบบนี้เลย
ไม่พลอย พัดจะอยู่ที่นี่ นี่มันเป็นโอกาสของพัดเลยนะ ถ้าพลอยรีบพลอยก็กลับก่อนเลยไป
ค่ะ
น้องพาร์ท เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เป็นไรครับพี่ เรามาคุยเรื่องงานกันต่อดีกว่าครับ
งั้นวันนี้เต็มที่เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวชีวิตน้องพัดหลังจากนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่โด่งดังแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาเยอะมากแน่ๆเลย
ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้โอกาสคนอย่างผมอ่ะ
พี่ว่าน้องพัดเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วนะที่มาให้พี่ดูแลเนี่ย
ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ
จ้ะ ต่อเลย กินให้หมดนะ น้องพัดจ้า เดี๋ยวชนแก้วกับพี่หน่อยนะ
ได้ครับผม
มา หมดแก้วเลยเนาะ แต่ว่า พี่ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ บาย
คุณคะ คุณคะ คุณ ตื่นเถอะค่ะ ร้านจะปิดแล้วค่ะ รบกวนเช็คบิลด้วยนะคะ
เออ เห็นเพื่อนผมไหมครับ คนที่สูงประมาณนี้แล้วก็สวยๆอะครับ
อ๋อ กลับไปแล้วค่ะ ไปได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วค่ะ
โอ้ ผมขอโทรหาเพื่อนผมแป๊บหนึ่งนะครับ โถ่ย โดนหลอกอีกแล้วเหรอเรา เร็วจริง
ขอเพลงเพราะๆสักเพลงสิ เดี๋ยวพี่ให้500เลย คุณตำรวจ อุ๊ย
ไปครับ
จับฉันมาทำไมเล่า
อย่าขัดขืนครับ
เฮ้ย นางพลอย
ไปครับไปคุยที่สอนอครับคุณผู้หญิงอย่าขัดขืนครับ
คุณตำรวจคะ โอ๊ย
คุณคะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร สามารถไปทำงานล้างจานหลังร้านได้นะคะ
ขอโทษนะคะ
พลอย
ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ 1,350 ค่ะ
นี่ค่ะ ที่เหลือไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณไม่ต้องล้างจานแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
พลอย คุณกลับมาหาผมจริงๆด้วยอ่ะ
คนที่เขาอยู่ด้วยกันมานานเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเขารักกันที่สุดนะ แต่เป็นเพราะว่า เขาเข้าใจกัน แล้วก็ให้อภัยในความผิดพลาดของกันและกันต่างหาก
พัดขอโทษจริงๆนะพลอย